ครับวันนี้นะครับมาอู่ช่างโนนะครับ มาดูว่านี่มีลูกค้ารถมาให้ สีหม่นหมองมากเลยครับ เป็นสีแท็กซี่เก่านะครับ เป็นสีแท็กซี่เก่าครับ ช่างโนรถคันนี้มาทำอะไรครับ
ทำสีครับ
ทำสี
ใช่ อดีตเคยเป็นแท็กซี่
อ๋อเป็นแท็กซี่ทำสีใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
มีตัวอย่างที่เคยทำเสร็จแล้วไหมครับ
ครับผมคันแดงๆนะครับ
คันแดงๆไหนครับ
มาดูคันแดงฝั่งโน้นนะครับ
อ๋อนี่เลยครับอันนี้กำลังล้างทำความสะอาดอยู่ใช่ไหม โอ้โหครับพี่เงามากนะฮะนี่ยังไม่ได้ขัดนะครับ นี่ยังไม่ได้ขัดนะ ดูความเงาครับมองไม่เห็นว่าเป็นแท็กซี่เลยครับ บางร้านนะไปทำมาผมเห็นแล้วฮะบางท่านไปทำมา จะมีรอยแท็กซี่อยู่ครับอยู่ตรงประตูนี่ฮะแล้วก็ลายแถบเหลืองแถบนี้ไม่มีมองไม่เห็นครับอย่างกับรถใหม่เลยนะครับผม ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับช่างโน
ละหมื่นห้าครับ
หมื่นห้าโอ้ พูดไปเล่น
ใช่ครับ
วันนั้นผมไปทำ Honda Accord นะครับไปสามหมื่นสอง ได้ประมาณนี้แหละฮะ แต่ท่านใดที่สนใจนะเพราะว่าช่างที่นี่มืออาชีพนะฮะ ช่างขัดสีพ่นสีมืออาชีพมือหนึ่งเลยฮะ
สองอาทิตย์สามสองสามอาทิตย์ครับ
ครับผมเขาฝีมือนะฮะ เห็นอู่เล็กๆแต่ว่าช่างฝีมืออยู่นี่นะครับ ไม่ได้โม้ครับทำจริง
รวมรวม
นะครับ
ครับข้างด้วยช่างฝีมือ
ครับผมช่างประกอบช่างซ่อมเครื่องก็อยู่ที่นี่ฮะ เนี่ยฮะช่างนนท์นะฮะ มือหนึ่งแห่งบางบอนห้าซอยสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็คุณเฮียมคาแคร์ก็มารวมกันที่นี่นะครับ นะฮะ ซื้อซื้อมาขายต่อได้เลยนะครับรถนะฮะ ดูฮะโอ้โหนี่รถเก่าๆนะฮะเดี๋ยวผมคอยดูครับผลงานรถคันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยฮะดูคนเก่าเขาทำมาฮะไม่เรียบนะ ดูสีเหลืองยังโผล่อยู่เลยฮะ โคโรล่าสีเหลืองยังมีโผล่นะฮะ ขอบรอบนุ่งรอบนอกนะฮะทำมา เจ้าของรถเขาบอกว่าอะไรนะช่างโน ทำไม่เนียนก็ให้ช่างโนทำให้ให้นี่ผลงานช่างโน
เขาบอก
ราคาหมื่นห้าเองนะครับ
เขา เขาบอกรับไม่ได้
นะฮะบวกลบนิดหน่อยนะครับสำหรับอาจจะติด นะฮะใครจะเพิ่มตาพงตาไฟอุปกรณ์ตกแต่งก็บวกลบนิดหน่อยนะครับแต่ที่เรื่องเรื่องของสีเท่าไหร่นะครับช่าง
อะไรนะครับ
ทำสีเท่าไหร่นะทั้งคัน
หมื่นห้าครับ
หมื่นห้าครับผม เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ นะครับคุณภาพดีนะครับ ตัวอย่างก็คันแดงครับกำลังแต่งนะฮะ มองไม่เห็นสีเลยครับสีเก่ามองไม่เห็นเลยครับโอเคนะครับผม ยังไงก็ติดต่อช่างโนที่เบอร์อะไรครับช่างโน
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
สี่สามเจ็ด
สี่สามเจ็ด
เจ็ดสองสามสี่ครับ
เจ็ดสองสามสี่นะครับก็กราบเรียนเชิญนะครับ นะฮะมาดูผลงานกันครับแค่หมื่นห้านะครับไม่ต้องมาทำสามสี่หมื่นนะครับที่นี่แค่หมื่นห้าเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับใช้สีอะไรประเภทอะไรครับ
ใช้สีแล้วแต่ลูกค้าครับ
สีแต่ลูกค้าเอาเกรด A เกรด
ครับ
B เกรด
ได้ครับ
เกรดเดสอะไร มีเกรดอะไรบ้างครับ
จ้องดูปงดูป้องมีหมดนะครับ
มีหมดแล้วครับโอ้โหขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ
ครับขึ้นอยู่กับลูกค้า
แต่เกรดมาตรฐานคุณใช้เกรดอะไรครับ
ของผมใช้ของนิปปอนครับ
ทู นิปปอน ทู เค อะไรพวกนี้เลยฮะ
ครับ
โอ้โหใส่สบายครับเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญเลย ขอดูคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์รีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับผม